ยังอยู่ที่ความขัดแย้งของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกับชาวชุมชนที่ได้รับผลกระทบที่เมื่อสักครู่ไปร้องกับปปช.นะครับมูลนิธิเส้นด้ายก็ให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกให้ออกจากพื้นที่เดิมไปติดตามครับ
เส้นด้ายของเรานะครับตั้งแต่ทำงานมาเรามีหลายประเด็นครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางสาธารณสุขเรื่องเกี่ยวกับสังคมผู้ด้อยโอกาสผู้เร่ร่อน เด็กสตรีผู้ถูกรังแกแม้กระทั่งครับการเรียกร้องการรวมกลุ่มทางกฎหมายของประชาชนในพื้นที่หลายพื้นที่ก็มาขอคำปรึกษากับเส้นด้าย ดังเช่นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องที่ดินแห่งนี้ครับ
วันนี้เรามาพร้อมมูลนิธิเส้นด้ายนะครับ มายื่นหนังสือกับสำนักงานปราบปรามทุจริตแห่งชาตินะครับ เรื่องก็คือว่าทางชาวบ้าน โดนขับไล่นะครับ จากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ ตั้งแต่ปี 57 นะครับ ที่มีเอกสารมาถึงเรา แต่ว่าเรื่องอาจจะดำเนินการมาก่อนหน้านั้นแล้ว ทีนี้นะครับ เราก็มีการต่อสู้กันมาตลอด เรียกร้องขอความเป็นธรรม ยื่นหนังสือไปหน่วยงานต่างๆ แต่ไม่มีความคืบหน้านะครับ แล้วก็เมื่อสัก2 ปีก่อนนะครับ เราทราบว่ามีการเซ็นสัญญา กับ บริษัทเอกชนรายหนึ่งนะครับ โดยที่สัญญาพวกเราเนี่ยหมด 2568 วันที่ 27 มีนานะครับ
ไม่น่าที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แต่ทุกวันนี้นะเงินมันซื้อได้ทุกอย่างนะเข้าใจนะมันก็เดือดร้อนกันไปหมดอ่ะแต่แค่เงินนะทุกคนก็ทำมาหากินเช้ายันค่ำเหมือนกันแหละ อยากจะได้ตรงความยุติธรรมกลับมาไม่ใช่ว่าทำกันอย่างนี้อย่างนี้เอาเงินฟาดซื้อใครก็ได้นะฆ่าคนตายก็ไม่ผิดสิมีเงินนะ อย่าให้อำนาจเงินมันเหนือกว่าความเป็นจริงในความการใช้ชีวิตเถอะเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องก็อยู่กันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วอยู่ๆมาเจอความไม่ชอบธรรมในสังคมอยู่ๆมากดดันกันเหล่านี้เราก็แย่สิครับจะเดินไปทางไหนต่อ ขอความเห็นใจขอความเมตตากับสื่อทุกๆท่านด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ที่ชาวชุมชนตลาดเฉลิมโลกเหนือเนี่ยได้มายื่นเรื่องต่อท่านเลขาธิการนะครับ ให้ตรวจสอบกรณีที่มี เชื่อว่ามีการทุจริตเอาที่ดินของ สำนักงานพุทธศาสนาเนี่ยไปให้เอกชนเช่า นะครับ ในราคาถูกแล้วก็ไม่มีการประมูลนะครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ย ก็จะต้องส่งให้ทางสำนักไต่สวนการทุจริตที่รับผิดชอบเนี่ยนะครับ ดำเนินการตรวจรับเรื่องแล้วก็ตรวจสอบข้อจริงนะครับ ซึ่งมีกรอบระยะเวลาอยู่ 180 วันนะครับ
สุดท้ายแล้วไม่ว่าการตัดสินสุดท้ายจะอยู่ตรงไหนเส้นได้เราหวังว่าการที่ทุกๆคนได้รับความเป็นธรรมทางสังคมได้รับการเจรจาเยียวยาที่เหมาะสมนั่นคือทางออกของปัญหาสังคมครับ เรายังเชื่อว่าการที่เราทุกคนมีจิตใจร่วมกัน ช่วยเหลือสังคมด้วยกันถ้อยทีถ้อยอาศัย พูดคุยเจรจาหันหน้าเข้าหากันนั่นคือทางออกที่ดีของการอยู่ร่วมกันในสังคมครับ อย่าลืมนะครับหากท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านท่านไหนสนใจจะเป็นอาสาสมัครกับเส้นได้ สมัครมาที่เพจของเส้นได้เลยนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนอำเภอไหนตำบลไหนมาร่วมเป็นเส้นได้กับพวกเราครับ